เห็นไหมเปิดปุ๊บมีการยิงเลย
อืม
เป็นเสน่ห์ของพวกเรา
จริงๆครับ
โอเค วันนี้นะครับ
<laughs>
ผมกับไซมอนนะครับ สองคู่หู เพราะว่าอีกหนึ่งคู่หูหายไปไหนไม่รู้
ติดธุระแหละ
ติดธุระนะครับ วันนี้เราอยู่กับปืนเรียกและ <laughs> ปืน FABARM นะครับ FABARM นะครับ รุ่นอะไร
คุณ Marshall ครับผม
Marshall นะ
Marshall นะครับ
ครับ มาเปิดดูดีกว่านะครับ โอเค นี่นะครับ ผมหยิบให้ดูเลย FABARM
สวยงามจริงๆ
Marshall Composite ใช่ไหม Composite
Composite ครับผมใช่
Composite Composite ก็คือตัววัสดุที่ทำด้ามนะครับ เป็น Composite นะครับ เป็นวัสดุผสมนะ
yeah ดูดีเลยอะ
มาให้ดูนะครับ จริงๆ ปืน FABARM กระบอกนี้นะครับ เราจะพูดว่าที่ตัวปืนเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า NATO Encase A1469 หมายถึงว่า
NATO Encage เป็น Entity หรือว่าบริษัทที่จด การขาย ปืนกับสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีโค้ดของมัน
ครับ
Encage ถ้าเราไปดูโค้ด A1469 มันก็จะเปิดมาเป็นรุ่นนี้เลยครับผมไม่ว่าจะเปิดเป็นเว็บไซต์ไหนก็ตาม
ครับ
เพราะว่าจด Entity Code ของ NATO ไว้เรียบร้อย
เท่ากับว่าปืนกระบอกนี้จะเห็นอยู่ใน หน่วยราชการเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับ ของอเมริกาตัวนี้เป็น made in Italy นะครับ 100% ก็คือทั้งกระบอกเนี่ย ผลิตที่อิตาลีเลยไม่ได้จ้างบริษัทไหนผลิตเลยนะครับ แล้วก็ตัวลำกล้องนะครับลำกล้องบอกว่าเป็นลำกล้องที่สามารถใช้แข่งขันได้ด้วย
ใช่ใช่
นะครับ เห็นไหมฮะลำกล้องเขาจะเขียนว่า
เป็น tribore ครับผม tribore มันก็คือเป็นศัพท์ที่เป็นทางการของคำว่ากึ่งกีฬานั่นเอง
นะครับฉะนั้นปืนกระบอกนี้จริงๆแล้วมันสามารถนำไปยิงกีฬาก็ได้นะครับ
ใช่
ตัวนี้เป็นลูกซองปั๊มนะครับ ปั๊มบรรจุ 4+1 นะครับ แต่ในตัวกระโจมมือที่เราใช้ปั๊มเนี่ยมันสามารถ
นี่แหละของจริง
เห็นไหม เห็นฮะงั้นสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่คุ้นเคยกับการยิงปืนปั๊มกระบอกนี้จะง่าย
ใช่
คือดึงให้สุดแล้วปล่อยเลย ดึงให้สุดแล้วปล่อย จะดึงท่าไหนก็ได้นะครับ ดึงให้สุดแล้วปล่อย
อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า speed pump
อาจจะเรียก speed pump ใช่ใช่
ใช่ไหม
แต่ตัวสปริงตัวนี้ก็ถอดออกได้นะครับ ถ้าเพื่อนไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าเขาออกแบบมา ให้ใช้งานง่ายแล้วนะครับ
ใช่
ส่วนตัวนี้เราเรียกว่า ตัวที่ใช้สำหรับกระแทกประตูนั่นแหละนะครับ กระแทกกระจก
ใช่
กระแทกได้จริงๆนะครับ
Breacher นั่นเอง
แล้วก็เป็นคอมด้วยนะครับ ช่วยลดแรง recoil เพราะว่าจะระบายก๊าซ
ขึ้น
แก๊สขึ้นข้างบนนะครับ
ช่วยคุมเรื่อง recoil เวลาเรายิง มันจะได้ไม่ขึ้น
นะครับ
berm ในสนาม 333 นะครับผม
ใช่ตัวนี้ safe นะครับ safe นะครับ ใช้งานได้คล่องนะครับ ตัวด้ามจับที่เป็น pistol grip เนี่ย ออกแบบมาให้ล้วงได้ลึก เพราะว่าคอคอดบริเวณส่วนเนี้ยทำให้มือคนเอเชียอย่างเราเนี่ย จับง่ายนะครับ เห็นไหมมันไม่ได้ใหญ่
ใช่ผมรู้สึกว่ามันคุมง่ายเนาะ
ปืน ใช่ใช่ปืนบางยี่ห้อบางค่ายอะครับ เหมาะสำหรับฝรั่งจริง ๆ พอพวกเรามาจับอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่มันโตนะครับ แต่ไม่ใช่กระบอกนี้นะครับ FABARM นะครับ อีกครั้งหนึ่ง FABARM รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า
Martial ครับผม MAT Martial TIAL
Martial Composite นะครับ Martial โอเค นะครับตามสเปค
Martial yeah
ที่ บอกอยู่แล้วว่าเป็นสเปคที่ NATO นะครับ
ใช่มาพร้อมกับตัว ถอดโช้ค
ตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ออกก็คือง่ายๆครับ ถอด คอมตัวนี้ออกแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นเหมือนฝาครอบนะครับ เป็นเหมือนฝาครอบครอบเกลียวเอาไว้นะครับ
ใช่
เป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ลำกล้องเป็นลำกล้อง fix มาแล้วนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะ
กี่นิ้วนะครับลำกล้อง
ตัวนี้ลำกล้อง 18.5 นิ้วนะครับ
18.5 นิ้ว
นะครับ
มาพร้อมใบ warranty 3 ปีนะครับผมบวกกับ user manual หรือว่าภาษาไทยที่เขาเรียกว่าคู่มือนั่นเอง
ครับ แล้วก็กระบอกนี้ยิงได้ถึงลูก 3 นิ้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าเขารองรับลูกแรงสูงได้สบายสบาย
Yeah มันก็ต้องอยู่แล้วเนาะ
นะ ตามมาตรฐานของเขาเนาะ ตามมาตรฐานนาโต้
Yeah ใช้งานนาโต้มันต้องรับได้อยู่แล้ว
นะครับ โอเค ไม่พูดเยอะ ไปยิงกันดีกว่า
ก็ <coughs> ตัว FABARM Martial นะครับ มี หลอดที่ให้มาอยู่แล้วเป็นหลอด4บวก1ในลำนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะลองโหลดกัน นี้ safety เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว ชอบจริงๆเลย mechanism ตัวนี้เนี่ย โหลดก็เหมือนลูกซองทั่วไป นี่ครับ4บวก1ก็ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่า
ยิง
Get on the ground!
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการยิงทดสอบ FABARM รุ่น
Marshall ครับผม
Marshall นะครับ
เป็น Cage
พานท้ายเป็น composite นะครับที่วันนี้เรายิงกันนะครับไปเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมกับไซมอนได้ยิงก็คือเราลองออกจากกฎการยิง บางอย่าง เช่นการยิงมือเดียวของที่ไซมอนยิงนะครับให้เห็นถึงไอ้สปริงที่ช่วยดันกระโจมกลับเนี่ย มันช่วยได้จริงๆสำหรับเห็นไหมฮะในการยิงมือเดียวแล้วผมนั่งยิงเนี่ย คือการนั่งยิงเนี่ยให้เห็นถึง recoil ที่มันค่อนข้างนุ่มนวล
ใช่
นะครับวันนี้เรายิงด้วยกระสุนหลายแบบนะครับทั้งลูกก้าม ลูกพายนะครับลูก100 เมตรของ S&B นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วลูก S&B ค่อนข้างที่จะมี recoil
ใช่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแต่ด้วยพันยางที่พันท้ายนะครับทำให้ เรายิงแล้วรู้สึกไม่กระแทก
ใช่
ล่องบ่าจนเกินไปนะครับ
มัน soft ลงได้เยอะเลยครับ
นะครับไซมอนเดินยิงก็นิ่งเลยผมนั่งยิงก็นิ่งเลยนะครับ
ใช่
เรา สรุปอย่างนี้นะครับสำหรับปืน FABARM กระบอกนี้นะครับเหมาะสำหรับเป็นปืนเฝ้าบ้าน
แน่นอน
นะครับเฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาโดยที่เขาไม่เลือกกระสุนโดยที่เขาเป็นปืนที่ พร้อมใช้งานแบบเร่งด่วน ได้ใน ทุกสถานการณ์ นะครับไซมอนมีความเห็นว่ายังไงสำหรับปืนกระบอกนี้
โดยปกติแล้วเวลาผมยิงลูกซอง ปั๊ม เดินยิงคือจะต้องมีจังหวะกระตุกนิดนึงมันจะไม่ smooth เหมือนที่ทำในวิดีโอตะกี้ครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมัน ต่อให้เราใช้ลูกแรงเยอะอะยังไงมันคุมอยู่อยู่แล้วครับยางอย่างที่พี่ตั้มบอกตรงเนี้ยช่วย ได้เยอะเลยครับระดับหนึ่งเลย แล้วก็ ลำ18 นิ้วนี้ก็ ทับตรงไหนก็รู้ <laughs> แหละว่ามันโดนแน่นอนครับอันนี้ไม่ต้องห่วง มี comp ช่วยลดแรง recoil อันนี้ก็ช่วยได้อีกแรงหนึ่งเลยครับผมก็คือ
ครับ
ตอบโจทย์สำหรับ มือใหม่ด้วย แต่ว่าคนที่ยิงเป็นอยู่แล้ว แต่ผมว่าชิ้นเนี้ย น่าเก็บ เป็นคอลเลกชัน ไม่ได้มีทุกกระบอกบนโลกแน่นอนครับผมที่มันเป็น speed pump
นะครับ
นี้
โอเคนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณตัวแทนจำหน่าย FABARM กระบอกนี้นะครับใครอยากทราบว่า ตัวแทนที่จำหน่าย FABARM รุ่นนี้กระบอกนี้นะครับ คือร้านไหนติดต่อเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้นะครับแล้วก็ติดอย่าลืมขอบคุณสนามยิงปืน333 รังสิตนะครับขอบคุณไซมอนนะครับ
ครับ ครับ
ใครที่อยากมายิงปืนถ้าไม่เจอพวกเรานะครับก็เจอไซมอนนะครับแล้วก็ขอบคุณ โมเมนตัมทีมไทยแลนด์นะครับ สำหรับ ทีมที่ใช้ฝึกฝนฝึกซ้อมในการยิงปืน หรืออยากจะเรียนรู้เรื่องการยิงปืนนะครับ ขอบคุณ ARC Tactical นะครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับ
Yeah.
แล้วก็ ครั้งหน้านะครับ ผมกับไซมอน หรืออาจจะมีพระเอกกลับมาแล้วนะครับ <laughs> รอติดตามชมในคลิปต่อไป ก่อนไปอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งให้กับช่อง Ma Khuy Guns นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ตั้ม